สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับปี 2011 นะครับ กับซีรีส์ของเราครับ ประตูต้องเฮ้ยนั่นเอง หรือว่า Holy Draw นะครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยนะมาเจอกับนักมวยปล้ำไม่ว่าจะเป็น WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่นะครับที่พอหาทำ template ได้นะครับ ก็จะมาเจอกันนะทุกวันอังคารแบบนี้นะครับผมนะ สัปดาห์ไหนที่เป็นไทยเลสลิงฮะมวยปล้ำไทย 2 ค่ายนะ ก็จะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะ มาแมตช์นี้ครับจะเป็นแมตช์การปล้ำทอร์นาโด tag team match ฮะจับฟาดโต๊ะนั่นเองนะ นี่ครับผมนะ ก็จะเป็นกติกาจับฟาดโต๊ะแหละอย่างที่บอกไปนะครับผมนะฮะ นี่ครับ ออกมาก่อนเลยครับผมนะฮะ นี่ครับ จาก Top Dojo Thailand Origin Pro Wrestling ส่งเข้าประกวด Peanut and Golem ไทย Bad Company นี่ Bad Company มาแล้วครับผมนะ นี่วันนี้แก๊งคนเถื่อนฮะ วันนี้ขออนุญาตมาปล้ำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราเคยเอา Bad Company มาตีกันนะฮะ นี่มาตีกับน่าจะเป็น Hardy Boys มั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะ นี่ครับวันนี้นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยโหอะไรกันนักหนาพวกเวรทั้งหลายฮะ วันนี้ขออนุญาตมาเยือน WWE อีกสักทีหนึ่งเซ
You know me.
มาแก๊งคนเถื่อนครับ เจอกับแก๊งคนเลวนะ ในตอนยุคปี 2006 2007 นะฮะ ประมาณนี้นะสำหรับนี่เลยครับผมนะ ออกมาก่อนครับผมนะฮะ นี่พี่โคบของเราโอ้โหช่วงนี้เอาแกมาบ่อยซะเหลือเกินนะนี่ฮะอดัมโคปแลนด์นะครับ หรือ The Rated R Superstar Edge นี่มาแล้ว ปัจจุบันอยู่ AEW นะสำหรับ PH นะฮะ ขออนุญาตเรียกเอจนะ ไม่เรียกอดัมโคปแลนด์นะฮะ ขออภัยด้วยละกันนะ เพราะว่าอยู่ในเกม WWE นะฮะ นี่มา จากโตรอนโตแคนาดา นี่มาแล้ว The Rated R Superstar นะครับผมนะฮะ อดีตแชมป์โลกนะครับผมนะ ในส่วนของนะ WWE นะครับผมนะ W นะ WWE เนี่ยแหละนะสำหรับ The Rated R ผู้นี้นะครับผมนะ AEW ก็ได้TNT นะสองสมัยนะครับผมนะ ก็รอดูกันนะว่านะครับผมนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนไหนเนี่ยแกนะจะเอาแชมป์โลกนะ เพราะว่ามีประเด็นกับ Death Rider นะ จอห์นม็อกซ์ลีย์ที่เป็นแชมป์โลก AEW อยู่ณตอนนี้นะฮะ สำหรับที่อดัมโคปแลนด์นะฮะ พี่โคบ นะครับผมนะสำหรับเอชนั่นเองนะไม่ วันนี้ขออนุญาต reunion นะทีม ขออนุญาต reunion กันสักหน่อยละกันนะสำหรับพี่โคบนะฮะ เพราะว่าคู่ tag team ของเขาครับผมนะ ปัจจุบันนี้ยังไม่กลับมานะสำหรับนี่เลยครับผม พี่แย้มาแล้ว จากเซนต์หลุยส์มิสซูรีนะมาแล้วครับผมนะฮะแรนดี้ ออร์ตัน นี่มาแล้ว reunion กันครับสำหรับเรด RKO นะฮะนี่วันนี้ต้องมาเผชิญหน้ากับทางด้านของนะ Bad Company นะครับผมนะ แรนดี้ออร์ตันครับออกมาแล้วนะ มาดูกันดีกว่าในแมตช์นี้ครับกติกาเป็น Eliminate Table Match นะฮะใครนะโดนฟาดโต๊ะก็ออกไปนะครับทีมที่อยู่รอดเป็นทีมสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะนะครับผมนะมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรฝากซีรีส์ของเรากันสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะประตูต้องเฮ้ยนะครับซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำนะไทยนะครับผมนะมาเจอกับ WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะก็จะมาทำให้ได้ดูกันนะครับในเกมนี้นะทุกวันอังคารนะครับผมนะสัปดาห์ไหนที่เป็นไทยเลสลิงนะครับมวยปล้ำไทย2ค่ายในสัปดาห์เดียวกันก็จะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะ นี่ครับผมนะฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะช่องของเราครับผม NatKhammin Gaming นะครับกดไลค์กดคอมเมนต์กันครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะฮะ เรด RKO ครับหรือ Bad Company นะใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้รอดูรอติดตามกันได้เลยนะครับ นี่ฮะ หลังโฆษณากันสักแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวกลับมานะครับผม ไปฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันดีกว่าแมตช์นี้ครับ ให้เวลาเต็มที่30 นาทีกันไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะ จับฟาโต้ครับผมนะ Tornado Tag Team Match Bad Company เจอเรด RKO นะครับผมนะ มาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้กันนะ มายังไงจังหวะนี้ครับพีนัทโดนรวบโดนทุบหลังโดยทางด้านของแรนดี้ออตันส่วนโอ้ยเอชฮะ big boot ใส่ทางด้านของโกเลมไทยลงไป โกเลมนี่เป็นไงล่ะพี่นัทฮะมาพี่นัทรวบหัวแรนดี้ออตันจุ้มเหม่งใส่สักทีหนึ่งก่อนแล้วฝั่งนู้นเอ้ย shoulder tackle ลงไปครับ โกเลมไทยโดนอัด barricade ร่วงไปแล้ว มา Rated RKO บอกได้เวลาหาโต๊ะ แอบเอชฮะหยิบโต๊ะก่อนเอาหยิบบันไดมาซะอย่างนั้นยังไงแอบกระตกเล็กน้อยโกเลมไทยต่อยซะต่อยอีกสักทีเอาหลบได้ยังไงแรนดี้เหวี่ยงพีนัทไป แล้วเอาเข่ากระแทกพีนัทยังไม่ร่วงมานี่โดนกระตกคอซะเลยโดยพีนัทฮะ พีนัทนี่มา ก็ฝั่งท็อปโดโจนะตอนนี้อาจจะยังไม่มีอีเวนต์อะไรพิเศษนะครับผมนะก็เนื่องจากว่านะก็เป็นช่วงปีใหม่แหละนะครับผมนะก็คิดว่าน่าจะสักช่วงมีนาเมษาประมาณนี้นะเราก็จะได้เห็นทางสมาคมท็อปโดโจนะครับผมนะมีอีเวนต์ให้ได้ติดตามรับชมกันนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ก็ฝากสนับสนุนวงการมวยปล้ำไทยกันไว้ด้วยละกันนะครับผมนะ ก็มวยปล้ำไทยจะได้เดินหน้าต่อไปนะครับผมนะก็ใครที่แบบว่าชอบรักในวงการมวยปล้ำนะก็ไปติดตามกันได้นะครับใครที่ยังไม่เคยแบบว่าดูมวยปล้ำไทยเลยนะมวยปล้ำไทยจะแตกต่างจาก WWE มากไหมอะไรประมาณอย่างนี้ก็คือลองมาสัมผัสดูกันได้นะครับฝั่งนู้น chokeslam ลงไปโดยโกเลมไทยแล้ว Inverse Backbreaker ลงไปฮะแรนดี้ออตันใส่ทางด้านของพีนัท มาพีนัทโอ้โหกับแรนดี้ออตันถือว่าสูสีฮะคู่นี้ฝั่งนู้น fallaway slam ลงไปฮะโดยทางด้านของโกเลมไทยใส่เอชครับมานี่อ้าวแล้วจับ body slam ลงไปใส่แรนดี้ออตัน แล้วโกเลมไทยเอาโต๊ะวางพิงไว้ยังไง Rated R มานี่รวบมาได้จับมาเหวี่ยงไปแล้วยังไงเอ้ยติดบั๊กอ่ะตบสักทีหนึ่งก่อนนะโอ้ต่อยใส่โกเลมไทยด้วยพีนัทเอาแล้วฝั่งนู้น clothesline ยังไงแรนดี้ออตันบอกมานี่อ่ะนี่ได้เวลา signature ฉันมานี่ได้เวลาแล้วมานะทำอะไร DDT ลงไปครับ Second Rope DDT ไปโดยแรนดี้ออตัน Rated R Edge จับแบกมาใส่เป็นท่า flapjack ลงไปครับโดยทางด้านของเอจแล้วฝั่งนู้นมิชิโนกุ driver ใส่แรนดี้ออตันพีนัท มายังไงพีนัทบอกโอ้ยเป็นห่วง โกเลมนะยังไงจังหวะนี้กลางโต๊ะก่อนแล้วมาได้เวลาประหารยังไงจุดไฟเป้ายังโอ้โห นึกว่าจะมีโต๊ะไฟยังไงเอชไปเรียบร้อยโดนเหวี่ยงโดยโกเลมไทยฮะ แรนดี้ออตันบอกเอาโต๊ะคือเอาโต๊ะบ้างละกันจังหวะนี้ยังไง โกเลมไทยบอกมาแรนดี้ออตันขึ้นมาฮะยังไง มาโกเลมฮะ spear เปล่าฮะยังไงจังหวะนี้เอาโอ้ยตีคู่เลยโอ้ยตีทั้งโกเลมตีทั้งแรนดี้ออตันฮะสำหรับเอจแล้วกระแทกซะยังไงโต๊ะพังไปหนึ่งแล้วครับผมนะ โดนกระแทกแล้วแรนดี้ออตันจับ พีนัทเหวียงไปอัด turnbuckle ส่วนฝั่งนู้นครับ power slam ไป แล้วเอจวิ่งมาทำอะไร เอจบอกมานี่มาต่อยเตะยังไงจังหวะนี้กระตุกคอฮะ slingshot กับเชือก ต้องนง slingshot กับเชือกลงไปครับ แรนดี้ออตัน power slam ใส่โกเลมไทยนะเมื่อสักครู่นี้ครับผมนะ แต่ว่าแมตช์นี้ไม่ได้จับกดนะ ต้องจับฟาดโต๊ะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมนะ แล้ว power slam อีกแล้วครับ โดยแรนดี้ออตัน ส่วนพีนัทเหวียงเอจไปแล้วทำอะไรไม่รู้ โดน chop block ลงไปครับพีนัทบอกมานี่ ยังไงอ่ะ double team มาหน่อยป่ะเอาต่อย ต่อยโดนคู่เลยเฮ้ยมายังไงจังหวะนี้เอจบอกอะไรนักหนาล่ะฮะ มานี่จะวิ่งมาทำอะไรโดนต่อย ต่างคนต่างโดนแล้ว clothesline ซะเลยนี่โอ้โหหลบให้แรนดี้ออตัน clothesline ใส่ฮะทางด้านของเอจนะเมื่อสักครู่นี้ มาวางโต๊ะตรงนี้อีกแล้วยังไง พีนัทบอกมาเขึ้นมา อย่างน้อยๆโต๊ะมันต้องพังสักตัวหนึ่งแล้ววะฮะยังไงจังหวะนี้เอ้า เอจฮะตีใส่ทางด้านของแรนดี้ออตันแล้ว diving headbutt ไปครับ แบบ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะเมื่อสักครู่นี้ฮะพีนัท ท่าที่โอ้ใส่ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ diving headbutt เนี่ยฮะสำหรับนะพีนัทฮะมายังไงจุ้มเหม่งใส่ทางด้านของ พีนัทไปโดยเอดฮะเอาบันไดกระแทก เอาบันไดกระแทกอะไรนักหนาฮะ มานี่เอดโดนรวบมาได้โดยโกเลมไทยอุ้ยเอาหัวกระตุกคออ่ะกระตุกหัวลงไปฮะทิ่มเวที ฝั่งนู้น back suplex ลงไปก่อน พีนัทใส่แรนดี้ออตันฮะ โต๊ะมันต้องพังได้สักตัวหนึ่งแล้วนะฮะ กระทืบใส่ มาเอาฝั่งนู้น jawbreaker ลงไปก่อนฮะ ยังไงจังหวะนี้อาจประลองกำลังกันสักนิดนึงฮะ โกเลมกับทางด้านของนะ เอชครับ แล้วบิดบิดบิดมาถีบ big boot ลงไปทิ้งศอกซ้ำอีกทีหนึ่งแรนดี้ออตันบอกได้เวลาโจมเหม่งโป๊กเขาให้โดนหนึ่งฮะ โดนโกเลมไทย พีนัทบอกชักจะยังไงละ ยังไงละมาหยิบอาวุธ เสริมแคลเซียมตีเอาตีไม่โดนปะโถเอ้ยแรนดี้ออตันเอาบันไดกระแทกซะพีนัทร่วงไปเลย แล้วเหวี่ยงไปอาจ turnbuckle ไปก่อน แล้วจะวิ่ง spear ไม่โดนฮะ โกเลมไทย ใครมี signature วะเนี่ย แรนดี้ออตันเหรอหยิบเก้าอี้มาฝั่งโน้นต่อย ไอทีมคนเลวฮะ ทีมคนเลวอย่างนั้นเหรอฮะ มานี่เรด RKO โอ้โห ถ้าจำไม่ผิดเลยนะ เหมือนเคยอาเรต RKO นี่เหมือนเคยได้แชมป์ tag team มาเนาะ นะครับผมนะ แต่ว่าด้วยความที่ เหมือนทีมอยู่ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ แต่คนจดจำได้นะ เพราะว่าความเกรียนอะไรตอนนั้นนะฮะ เคยเหมือนแบบตีกับทางด้านของ DX ด้วยนะ แรนดี้ออตันกับทางด้านของ Edge นะ ตีกับทางด้านของชอนไมเคิลกับ Triple H ในตอนนู้นนะฮะ แล้วก็ ใน Royal Rumble ปี 2007 นะ มีวีรกรรมนะฮะ ปีเรียกว่าไอช่วง 4 คนสุดท้ายนะฮะแรนดี้ออตันกับเอจนะฮะ ร่วมมือกันจะเขี่ยทางด้านของ นะเดียนเทเกอร์กับชอนฮะ แต่ว่าชอนบอกเอ้ย นี่คนเดียวก็เก็บ 2 ฮะ แต่ว่าชอนแมตช์นั้นก็ไม่สามารถเอาชนะนะ ไม่สามารถเอาชนะ Royal Rumble ไปได้นะ เป็น Undertaker ที่ชนะไปในปีนั้นนะฮะ เอาโต๊ะฟาดแรนดี้ออตันไปโดยเอจแล้วฝั่งโน้นมาใส่เป็น Neckbreaker Cross Rhodes ฮะ โอ้ย โกเลมมี Cross Rhodes ด้วยเหรอเนี่ยฮะ <laughs> เออ มายังไงจังหวะนี้พีนัทฮะ หยิบโต๊ะมา อยากจะเอาโต๊ะฟาด อยากจะเอาโต๊ะฟาดหัวคุณเข้าใจไหมอ้าวโกเลม โกเลมยังไงพีนัทอ้าวยังไงต่อจังหวะนี้เอจ อ้าวยังไงลงมาหาอะไรขอลงมาหาของเอ้ย ลงมาทำอะไรกันฮะ ยังไงจังหวะนี้โอ้โหแอบติดบั๊กเล็กน้อย ยังไงเอจหยิบโต๊ะมาอ้าวพีนัทเหมือนเห็นมานี่นอนลงไปซ้ามา ยังไงจังหวะนี้พีนัทบอกเอ้าจะจับแรนดี้ออตันไม่ได้ แล้วจะวิ่งมาทำอะไรไม่รู้ ติดบั๊กเล็กน้อยถึงปานกลางฮะ ยังไงจังหวะนี้จะต่อยต่อยเขาให้ต่อยเอจฮะ มานี่เอาเอจบอกอะไรนักหนาฮะ เอาจะจับไม่ได้ไปไหนกัน เฮ้ยหายไปไหนกันตบสักทีหนึ่งพีนัทบอกมานี่ รวบหัวมาก่อน อัปเปอร์คัตสวนไปหนึ่งทีแรนดี้ออตันวิ่งมาชาร์จ เอาโดนอะไรใครไหมนะ แล้วเอาโตฟาดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ้ยเอดโดนนอนเฮ้ยโดนนอนอย่างนี้มาบีบคอซะก่อนเลยโกเลมไทยบีบคอฮะ ยังไงอ้าวมา จะมีไหม diving headbutt อะไรอย่างนี้ไม่มีโดน clothesline ลงมาโอ้โห กูตกใจเลยเมื่อกี้ฮะ พีนัทบอกมานี่ อ่ะหยิบโต๊ะมาอีกครั้งเอชฮะ ต่อยร่วงไปแล้วแรนดี้ออตันเราจะ dropkick ฮะไม่ได้ พีนัทบอกกูของขึ้นเลยเว้ยจังหวะนี้ มายังไงจังหวะนี้ฝั่งนู้นบูลด็อกไปก่อน พีนัทบอกอ่ะกลางโต๊ะ กลางโต๊ะแล้วนะ ยังไงจังหวะนี้ จุดไฟเผาเปล่าจุดไฟฟลูนี่เป็นไงล่ะ จุดไฟแล้วหนึ่งอ้าวแรนดี้ออตันแรนดี้ออตันจะทำอะไรฮะ มาเอจขึ้นมาเปล่าฮะยังไงมานี่ มา clothesline หลบก่อนแล้วฝั่งนู้นDDT ครับ เป็น float over DDT ลงไปโดยทางด้านของแรนดี้ออตันใส่โกเลมไทยฮะ มาใครไอแรนดี้ออตันมี signature ฮะ แต่ว่ายังไม่ใช้ พีนัทเอาวางเก้าอี้ไว้ตรงวางโต๊ะไว้ตรงนี้ก่อน ต่อยสักทีนึงฮะ มาเตะสักหน่อย มาแรนดี้เอ้ย แรนดี้วิ่งไปวิ่งมา โกเลมไทยโดนเตะซะอย่างนั้น มานี่จับมาเสียบใส่เป็น Inverse Backbreaker ครับผมนะ โดยแรนดี้ออตัน แรนดี้บอกพลิกศพมาเร็วๆเข้า มายังไงจังหวะนี้จะจับฮะ จะจับพีนัทหลบมาก่อน แล้วยังไงเหวี่ยงพีนัทไปครับโดยเอจอัด turnbuckle ไป แล้วใครมันมี finisher แรนดี้ออตัน แล้วเหวี่ยงโอ้เอ้ย เอารถเอาเฮ้ย แอบติด bug เล็กน้อยถึงปานกลาง มานี่แรนดี้ออตันบอกมานี่ มาพีนัทต่อฮะ จับนี่นอน เอาขึ้นไปซะขึ้นบนเวที แล้วจัดการ powerbomb กับโต๊ะไฟที่จุดเอาไว้เนี่ยแล้วโอ้โหไปแล้วหนึ่งฮะ พีนัทโดนโต๊ะไฟที่จุดเองฮะ ไปแล้วหนึ่งแล้ว โอ้โห เหลือโกเลมไทยครับกับเรด RKO โอ้พีนัทบอกกูอยู่ดีๆ กูก็เจ็บตัวฟรีๆ โอ้โห โดนโต๊ะไฟที่จุดไว้เองแท้ๆฮะ โอ้โห เรียบร้อยพีนัทไปแล้วหนึ่งครับผมนะ ตอนนี้เหลือโกเลมไทยคนเดียวเท่านั้นฮะที่จะต้องดวลเดือดครับกับเรด RKO ยังไงจังหวะนี้เอจ เอจหยิบโต๊ะมา เอาโต๊ะกระแทกไม่โดนฮะ แต่ว่าเอาหัวปักพื้นไปก่อนแล้วโดยโกเลมฮะ ใส่แรนดี้ออตัน ยังไงจะวิ่งมาชาร์จต่อยเหรอฮะ มานี่โกเลมไทย side headlock หนึ่งที โกเลมบอกมานี่จับมา hip toss ลงไปทุ่มข้ามสะโพก แรนดี้ออตันหันมาต่อย แรนดี้บอกมานี่ มา uppercut สวนหนึ่งที แล้วยังไงจะหยิบโต๊ะมาอีกครั้งหนึ่งฮะ วุ่นวายกับโต๊ะอยู่ตรงนี้แหละ big boot หลบได้ครับโกเลมไทย รวบเอชมา แล้วแรนดี้บอกมาพูดเยอะจุดไฟอีกสักโต๊ะหนึ่งฮะ โอ้โห เอาแล้วเริ่มเดือดแล้วจังหวะนี้โต๊ะไฟฮะ ยังไงมาเรด RKO บอกเวียงไป เอ้ยโต๊ะไฟ ยังไงชนกระแทกโต๊ะไฟมานี่จับมาจิกหัว backbreaker ลงไปก่อนครับ มาแรนดี้ออตันกับเอชฮะ เรด RKO ยังไงจังหวะนี้หลบมาได้ มาโกเลมไทยอ้าวโกเลมไทยโดนรวบแล้ว double team ต่อยฮะ โดนรุมฮะ โดนรุมฮะแรนดี้ออตันกับเอชฮะ ยังไงจังหวะนี้แรนดี้เตะสักที แรนดี้บอกมานี่สับ Inverse Backbreaker ลงไป มาลากศพโกเลมไทยขึ้นมาแรนดี้ออตัน RKO ลงไปเลยซะ โดยทางด้านของแรนดี้ออตันเอชบอกเอากระโต๊ะอะเอาบันไดกระแทกบ้างละกันนะ นะนี่ยังไงจังหวะนี้แรนดี้ออตันลากศพขึ้นมา แล้วใส่ Inverse Backbreaker อีกครั้งหนึ่งฮะโอ้โหโอ้ยเล่นงานที่หลังของทางโกเลมไทยยับยับเลยแรนดี้ออตันฮะแต่ไอโกเลมไทยบอกอย่ามายุ่งกับผมอ้าวแล้วยังไงจังหวะนี้เอชบอก double team กันซะหน่อยละกัน มาอ่ะนี่ใส่เป็น leg drop ลงไปครับ โดยทางด้านของแรนดี้ออตันและทางด้านของเอชฮะโอ้โห double team เหรอฮะ finisher double team เหรอมานี่บูด็อกใส่โกเลมไทยอีกเอาเข้าไป โกเลมบอกกูชักจะไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ย clothesline เอาโดน back body drop เสยครับโดยเอช มาแรนดี้ออตันบอกมานี่อ่ะนอนตรงนี้นะ นอนตรงนี้นะ มานี่กระทืบสกัดจูดหน่อย กระทืบครับผมนะแรนดี้กระทืบอีกอ่ะกระทืบมันก็ไป กระทืบให้มันสุดๆนี่เข้าใจป่ะอภิกศพมา ยังไงนี่เฮ้ย ยังไงอาลากศพขึ้นมาก่อนครับแรนดี้ออตันต่อยโก้เลมไทยเอ้าเอ็ดบอกจะ spear โอ้โห spear แหวกกลางซะอย่างนั้นโอ้โหแล้วมานี่อ่ะนี่เอาโต๊ะไฟโต๊ะไฟที่มันอยู่ตรงนี้ อย่างนี้แล้วเอาเฮ้ย double team flapjack ฮะโอ้ย facebuster ซะอย่างนั้นฮะโอ้โห โต๊ะไฟก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ ยังไม่ได้ทำอะไรแรนดี้เอ้าแรนดี้บอกไอ เอชนี่มันยังไงวะเนี่ยฮะโอ้โหฮะ มันก็ตกคอกับเชือกครับผมนะ โอ้โกเลมไทยโดนยับเลย คือตอนนี้นี่คือฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนู้นเหมือนจะ เรียกว่า เน้นเล่นงานแบบว่ายังไงต่างคนต่างเล่นงานนะฮะ คือแบบว่าไม่คิดจะแบบว่าโอ้โห ไม่ได้ปรึกษากันก่อนเลยว่าจะใส่ท่าอะไรกับใครนะมาแรนดี้ออตันบิด wristlock มาหนึ่งที double team อีกแล้ว Russian leg sweep ลงไปครับ โอ้โห เอ็ดบอกกูจะได้ spear ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โหแรนดี้ออตันมึงนี่ก็จะขยันจับลูกอย่างเดียวเลยเตะสักทีหนึ่งก่อน เอชบอกมานี่เสียบเข้าDDT ใส่ทางด้านของโกเลมไทยลากศพขึ้นมา มา แล้ว spear มันซะเลยละกันนี่ฮะ โอ้โห เฮ้ยอะไรนักหนาวะฮะ มานี่โลโอ้ยโกเลมไทย โต๊ะไฟตรงนั้นยังอยู่เข้าใจหรือเปล่าฮะ แมตช์ผ่านไปแล้ว12 13 นาทีครับผมนะ บิด wristlock มาก่อนแล้ว นี่ ยังไงจังหวะนี้โต๊ะมันจุดไฟฮะ เฮ้ยจะเอานอนพาดโต๊ะไม่ได้ ยังไง ตุยสักทีหนึ่งก่อน double team กันซะ แรนดี้ออตัน clothesline ลงไปครับ ใส่โกเลมไทย แล้วจับคอเอาโดนกระแทกฮะ มานี่อ่ะประลองกำลังอีกสักทีหนึ่งเอชบอกโอ้ยไม่มีใครสนใจกูเลยฮะ ยังไงจังหวะนี้มาแรนดี้ออตัน dropkick ลงไปแล้วเอาโอ้ยเอาบันไดฟาดอีกโอ้โห โอ้ยโกเลมไทยบอกเออกูเตรียมยอมแพ้แล้วนะเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยฮะ มาแรนดี้ออตันคีบมาทำอะไรมานี่บิด wristlock ครับโดยโกเลม โกเลมทุบที่ท่อนแขนของแรนดี้ออตัน ยังไงจังหวะนี้เบาะตบบ้องหูสักทีหนึ่งก่อนแล้ว DDT อีกแล้วโดยเอชฮะ มายังไงจังหวะนี้ลากศพเอชเอาแรนดี้ออตันต่อย แล้วเหวี่ยงมาจับจึ๊บหนึ่งที power slam ฮะ โอ้โห เฮ้ย double team กันนะวะฝั่งโน้น โกเลมไทยบอกโอ้โหเอ้ย อะไรนักหนาวะเฮ้ย มานี่มาเสียบข้าวล็อก Execution โอ้โห มายังไงจังหวะนี้แรนดี้ออตันแยบ แรนดี้ออตันบอกมานี่อ่ะยังไงเอาพลาดมา ยังไง จะเอาที่โต๊ะไฟฮะ โดน double team Russian leg sweep อีกแล้ว โอ้โห ฝั่งโน้นนี่คือแบบ โอ้จะเล่นท่าจะใส่ finisher กับโต๊ะก็ไม่ได้สักทีนะฮะ มาแรนดี้ออตันบอกมานี่ โต๊ะไฟ โอ้โห มันมีโต๊ะไฟแต่เราไม่มี signature ว่ะ แล้วยังไงดีจับมา suplex ฮะ suplex suplex facebuster ลงไปโกเลมไทยบอกโอ้โห พีนัทไม่น่ารีบออกไปไวเลยเนี่ย ตอนนี้คือกูโดนอยู่คนเดียวเลย ฮะ ยังไง big boot อีกโดยเอชแรนดี้ออตันเอาบันไดกระแทกครับผมนะ มาแรนดี้ออตันบอกมานี่ มา ได้เวลาไปสักทีเถอะนะ ได้เวลาปิดฉากสักทีเถอะโอ้โหเอชของเราฮะ บอกโอ้แมตช์นี้กูไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ The Power Bomb กับโต๊ะไฟเลยเรียบร้อย โอ้โห โอ้โกเลมไทยเออชักดิ้นชักงอโอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห คือ เรียกว่าแมตช์นี้นี่คือ แมตช์นี้นี่คือ Bad Company เหมือนจะโดนยับยับอยู่ฝั่งเดียวเลยนะฮะ ผู้ชนะในแมตช์นี้ The Rated R Superstar Edge and Randy Orton นี่ครับผมนะ Rated RKO Rated RKO ครับสามารถเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นแมตช์สุดมันดีเหลือเกินนะครับผมนะ แต่เหมือนแบบ one way ticket ไปหน่อยนะครับผมนะ Rated RKO ครับสามารถเอาชนะไปได้นะครับในแมตช์นี้นะนี่ฮะเน่เป็นไงล่ะฮะเออแรนดี้ออตันกับเอจนะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับซีรีส์ของเราครับ ประตูต้องเฮ้ยนั่นเองนะฮะ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยครับ มาเจอกับนักมวยปล้ำฝั่ง WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำเต็มไผ่ได้นะ ก็จะมาเจอกันทุกวันอังคารแบบนี้นะครับ สัปดาห์ไหนที่เป็นไทยเลสลิงมวยปล้ำไทย 2 ค่ายก็จะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยครับ ช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรรอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ